สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บูธของ NISSAN ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเจอพี่ใจแอนเช่นเคยวันนี้บูธ NISSAN มีอะไรบ้างคะพี่ใจแอน
ครับ NISSAN นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราพูดเอาแบบใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยจริงๆ
ค่ะ
คือ NISSAN ALMERA ตัวนี้
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะออกมาหลายตัวนะ ในช่วง สองสาม เดือนมาเนี้ยเขาก็ออกตัวนู้นตัวนี้นะ แต่ว่าอันนี้แบบใหม่ล่าสุดจริงๆ จับดูได้เลยว่า
ว่า
ใหม่ออกจากโรงงานจริง ๆ นะครับ
<chuckles>
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อป
ท็อปเลยใช่ไหมคะ
คือใช่ คือตัวรองท็อปของเขาจะเป็นตัว วี แอล นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ALMERA NISSAN ALMERA วี แอล Sport Tech คือจะมาครบ
อืม
มาเต็ม
ครบ
มา full นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยชุดแต่งทั้งหมดของเขาเนี่ยตั้งแต่ Air Dam นี่คือปกติในตัวนี้ไม่มีนึกออกไหมครับ
อ๋อ ตัวล่าสุดนี้
ก็คือใช่ก็คือจะมีมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาดำนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับกระจกมองข้างดำแล้วก็ล้อแม็กนะครับ นี่ก็คือตัว Sport Tech ที่เราจะมองเห็นกันแบบชัดๆเลย
ค่ะ
แล้วลองอ้อมมาดูทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลัง ลักษณะของเขานี่นะครับ
อื
นี่เป็น
ม
สปอยเลอร์นะครับ นี่จะมีคำว่าถ้าปกติเป็นตัวรองท็อปจะเป็น วี แอล เฉยๆ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปคือ
ค่ะ
วี แอล แล้วก็มี Sport Tech ด้วย
อ่ะต้องมีสองตัวนี้นะคะ
ใช่นะครับ และที่สำคัญคือ
สำคัญคือ
อะไรรู้ไหม
อ่า
ยังกว้าง
อุ๊ย เอ้ย
เข้าไปนอนได้เลย
หนูลองเข้าไปได้ไหมคะ
เนี่ยคือคือคนเข้าไปนอนได้เลย
เอ้ย หนูว่าผู้หญิงสองคนเข้าไปขดอยู่ด้วยกันได้เลยนะคะเนี่ย
นะครับ นะเนี่ยนี่คือเรื่องของอรรถประโยชน์ของเขาแล้วก็ความสวย
ประโยชน์ยังไงก่อนนะคะพี่แจน
คือประโยชน์ของเขาคือใส่ของได้เยอะ
อ๋อนึกว่าเก็บผู้หญิงได้เยอะ
นั่งได้ห้าคน โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ คือถ้าเก็บผู้หญิงได้เยอะเนี่ยเก็บไว้บ้านอย่าไปเก็บไว้ในรถ เพราะว่าเก็บไว้ในรถเดี๋ยวมีคนมาขโมย
อ๋อ
แต่ว่าใช่คือตัว
อ่ะ
NISSAN ALMERA
ค่ะ
วี แอล Sport Tech ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
พันซีซี เทอร์โบ
พันซีซีเทอร์โบอืม
ใช่ มันเป็นอิโคคาร์ซึ่งถ้าเกิดหนูแบบขับไปแบบว่า ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆไล่ความเร็วไปนะ
ค่ะ
ประหยัดมากๆ ตัวนี้คือประหยัดแบบคือประหยัดสุดๆ
เน้นประหยัด
ใช่แต่แต่ถ้าเกิดจะ
เน้นใช้งานในเมือง
kick down เพื่อให้เทอร์โบมันทำงาน
ค่ะ
ก็สามารถเร่งแซงได้ นี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษมันดูภายในนิดนึง
ได้ค่ะ
ดูภายในนิดนึง เพราะว่าในส่วนของภายในนี่
โอ้โห
นะ
ว้าวนะคะเนี่ย สวยนะ
คือ คือจะสังเกตว่าตั้งแต่ตัวนี้เลยเนี่ยบันไดข้างจะมีคำว่า
ขออนุญาตเข้า
Sport Tech เลยเห็นไหม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่พรมนะครับเนี่ยคือทุกอย่างเขาออกแบบมาแม้แต่ตรงตรงคอนโซลเกียร์
ที่จับเป็น Kevlar ด้วย
นี่มาดู มาดูเลยนี่ตรงคอนโซลเกียร์เห็นไหมมีคำว่า
ค่ะ
Sport Tech ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่สามก้านท้ายตัด
อืม
คือพวงมาลัยแบบท้ายตัดนี่ก็คือพวงมาลัยแบบสปอร์ตอะนึกออกไหมครับนะครับ
ค่ะ
ก็คือลักษณะแบบนี้เป็น multifunction ด้วยก็สามารถควบคุมทุกอย่างได้อันนี้ แล้วก็หน้าจอของเขานะครับแปดนิ้ว ทัชสกรีนนะครับ นี่คือทั้งหมดเลยที่ ไม่น่าเชื่อว่าราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
อ่ะอะไรนะคะขออีกครั้ง
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
นี่ราคานี้จริง
จริง
โอ้โห
ได้ตัวท็อป
พี่แล้วหนูเห็นตรงนี้คือสวยมากนะเป็น Kevlar
อ่า
หกแสน
อ่า เนี่ยเป็นเป็น Kevlar อย่างเงี้ย แล้วก็มีโครเมียมด้วยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้เป็น
ใช่
Kevlar ตัวนี้เป็นหนัง แล้วก็เนื้อนี้เป็นโครเมียม คือใช้วัสดุแบบคุณภาพด้วย
อุ้ย ใช่ค่ะแล้วก็หน้าจอใหญ่มาก
นะครับ ใช่นะครับ ก็เนี่ยแหละ มาบูธ NISSAN
ค่ะ
ดูตัวนี้ตัวเดียวเลยคุ้ม
คุ้มสุดอะไรสุด
เอากลับบ้านไปด้วยเลย
อุ๊ยกระจกก็สวย
อ๋อกระจกเนี่ยลืมบอกเลยเกือบลืมเลย
ค่ะ
เป็นกระจกไร้ขอบ ซึ่งตอนนี้ยี่ห้ออื่น
เออสวยสวยมาก
ยี่ห้ออื่นไม่มีนะ ตอนนี้มีที่ตัวเนี้ย มีที่ ALMERA ตัวนี้ตัวเดียว
อันนี้หนูเปิดดูได้ไหมคะ
ได้ นี่คือกระจกไร้ขอบตัดแสงด้วย
อืม
อ่า
นึกว่าจะได้ให้ไฟแต่งหน้ามาสักหน่อย
พอแล้ว อันนี้ก็พอแล้วเนี่ยแบบ เพราะว่าเขามีไฟแยกซ้ายขวาไฟตรงกลางด้วย
เออ
นึกออกไหม
ค่ะ
เออพอแล้ว
แต่กระจกตัดขอบสวยจริง
ใช่ กระจกไร้ขอบเขาเรียกกระจกไร้ขอบ
อ่ะกระจกไร้ขอบ
ใช่
ค่ะ
อ่ะ ออกไปเลยเพื่อที่จะนั่น ออก ออกรถได้เลยนะ
ออกรถได้เลย
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถได้เลย
ยืมพี่ใจแอนก่อนได้ไหมคะ
เออ เดี๋ยวไปคุยคนอื่นก่อนละกัน
<laughs>